เซลนางมิตซูอุบลสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ วันนี้นางจะพาไปเยี่ยมชมในส่วนของรุ่นรถ All New Triton Single Cab นะคะ เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวนางจะพาไปชมเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ คุณลูกค้าด้านหน้าเลยนะคะ กระจกบังลมหน้านะคะ คุณลูกค้าเป็นแบบตัดแสง UV ให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำให้นะคะ แล้วก็มีโลโก้มิตซูบิชิด้วยนะคะ ตัวอักษรที่ด้านหน้าให้ค่ะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นฮาโลเจนให้นะคะ ล้อที่คุณลูกค้าชมอยู่นะคะ ปกติล้อที่มากับตัวรถนะคะ รุ่นรถจะเป็นล้อกระทะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เพื่อความสวยงามนะคะ มาตกแต่งให้กับคุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ มือเปิดนะคะ เป็นสีดำให้ค่ะคุณลูกค้า แล้วก็มีตะขอเกี่ยวให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยยึดในส่วนของการขนส่งการแบกของนะคะ หรือว่าเก็บของต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการขนส่งที่เป็นผลไม้นะคะ ข้าวนะคะ หรือในส่วนของเกษตรกรหรือว่าค้าขายขายปลีกขายส่งก็ยึดเกาะถนนได้ดีค่ะ มาชมในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกให้ด้วยนะคะ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ตัวล็อกกระบะฝาท้ายนะคะ แบบแน่นนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ตัวตะขอด้วยนะคะ เพื่อให้การยึดบรรทุกของนะคะ แน่นแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเราสามารถปรับเข้าออกสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ตามสรีระของผู้ขับขี่ค่ะ ออกแบบมาใหม่ด้วยนะคะ กระชับนะคะ แล้วก็คืนตัวได้เร็วด้วยค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงให้ค่ะ ส่วนมาตรวัดนะคะจะใหญ่สว่างแล้วก็ดู สบายตามากเลยนะคะ ในส่วนของมาตรวัดหน้าจอนะคะ เพิ่มมาอีกนะคะ ในส่วนของความเพลิดเพลินค่ะคุณลูกค้าจะเป็นเครื่องเสียงนะคะ ระบบสัมผัสนะคะ จอทัชสกรีนนะคะอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะคะ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ support ผ่าน MirrorLink ให้ด้วยนะคะ แอร์ก็ออกแบบมาใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของช่องต่อ USB นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type A หรือว่าจะเป็น Type C นะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ก็จะมี diff lock ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายกระแสไฟ DC 12 โวลต์ให้ด้วยนะคะ รุ่นที่รีวิวให้กับคุณลูกค้านะคะ จะเป็นตัว Single Cab ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อก็ปรับได้นะคะ ทุกสภาพทุกพื้นผิวการใช้งานค่ะ วัสดุหุ้มเบาะนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นไวนิลให้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของที่เก็บของนะคะ คุณลูกค้าดูกว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ เก็บของได้เยอะจริงๆนะคะ ก็สะดวกมากเลยค่ะในการใช้งานนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้านะคะสามารถปรับเบาะได้นะคะ เอนเบาะได้นะคะ พนักพิงของเราก็ปรับได้หลายระดับนะคะ ก็ลดความเมื่อยล้าในการเดินทางของลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวนางพาไปชมในส่วนของรอบๆตัวรถอีกทีนึงก่อนนะคะ ค่ะมาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ออกแบบมาใหม่หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าเป็น Hyper Power นะคะ 2.4 ลิตรที่ 184 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรนะคะ รุ่นที่ชมอยู่นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดค่ะ คุณลูกค้าเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซซีนะคะ เราก็ทำออกแบบมาใหม่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นน้ำหนักเบานะคะ เสื้อสูบแล้วก็ฝาสูบนะคะ จะเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยค่ะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ส่วนระบบการสั่นสะเทือนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระแบบติดนก2ชั้น พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนให้ค่ะคุณลูกค้า ในส่วนระบบเบรกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนค่ะ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกให้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ออกแบบมาใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาเยี่ยมชมในส่วนของรอบๆตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านในของตัวรถนะคะ ในส่วนของราคานะคะ เปิดตัวอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จับจองเดือนนี้นะคะ แถมนะคะในส่วนอุปกรณ์ติดตั้งให้ 10,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถของ Mitsubishi ทุกรุ่น หรือว่าสนใจในส่วนทดลองขับ ก็สามารถติดต่อเซลล์นางได้ตลอดเลยนะคะ ที่เบอร์ 097-197-9915 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิตซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงมิตซูอุบลด้วยค่ะ ให้มิตซูอุบลเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย